I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ
ต้อนรับสู่อาร์
ก็สวัสดีครับ
โอวี
อยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเจอใครวะ เจอมุลาดวะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นยากอะเจอมุลาดติ๊กต็อกเหรอ
กลับไปกันบ้านก่อน
มุลาดน่าจะเป็นติ๊กต็อกนะผม น่าจะตึง มุลาดติ๊กต็อกน่าจะตึงนะผม ส่วนมากตึงแหละ เขาไม่มีคนโยนเหมือนพี่หรอก คนทำช่องอ่ะ จริง <laughs> เขาไม่ค่อยมีคนโยนหรอก <laughs> ส่วนมากจะมีพี่โยนอยู่คนเดียวนะครับผม โยนสุดแล้วมั้งช่องเนี้ยนะ สวัสดีครับมุลาดครับ ติ๊กต็อกอสุรา โอ้ไม่ไหววะ เทรดไปสู้วะ รุ่นจอร้องให้คีนะแบบแบบพี่ก็ได้นะ อ้าวห่อเรียบร้อยโดนลาดด้วย เล่นดีนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก่งเกินอย่านะนี่มึงเก่งเกินอ่ะ
ถอย ต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยแวนต้องการกำลังเสริมมาเฮ้ย
โจมตี
ช่วยแวนหน่อยแล้ว มาหลอดเพื่อน เอาเอา เอาให้หมดเอาให้หมด หมดหมดหมดเอาให้หมดเอาให้คุ้มนะเฮ้คีราไม่ตายว่ะ เกมนี้โดนหนักอ่ะเกมเนี้ย
ขอโทษด้วย
どんな形にもなれる。
เราชนะได้นะ
流れは止まらない。
โจมตี
สี่ต่อสิบสี่แล้วอ่ะ มันนี่นะมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะหยาดน่ะมันต้องรอ late จริงอ่ะ
โจมตี
ใครจะบวกก็บวกนะ
落ち着いて動きを見ろ。
Enemy legendary.
足を止めるな。
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Your tower has been
จับว่ะจับจัดในเกมเนี้ย
呼吸。
ตายไหมน่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยคิกซี่มาด้วยเอาเอาเอาต้องเอาว่ะต้องฆ่าว่ะ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถอย
揺れるだろうが辛抱してくれ。
กูสวนอ่าเรียบร้อยถูกเย็ดตูดแน่นอนทรงนี้นะผม
Legendary.
รอไม่ไหวที่จะได้ผงกหนังของเจ้า
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
一緒に戦おう。一緒に
ดึงไว้เพื่อนก่อนอ่ะมันเล่นยากเกมนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้บวกนะ จะบวกแบบช็อตที่มันแบบยังไงอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ ดึงไม้เพื่อนอยู่อ่ะ เอาแล้วฟิกดูดด้วยตายว่ะ
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
めるなよ。一体俺がどこで鍛錬したと思ってるんだ。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
切れた。
An ally has been defeated.
มันก็บวกกันจังเลยเว้ยเฮ้ย ต้องต้องเอาหลังว่ะ
俺は今まで
You have defeated an enemy.
สวนได้เนี่ย
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
Double kill.
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
Shut down. An enemy has been defeated.
อือคีล่ากดทัดสองพอดี ได้ได้แค่นี้ว่ะเพื่อนจริง
Enemy triple kill.
落ち着いて動きを見ろ。
ถอย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
โอ้เพื่อนกูตายสองแล้วป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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 ถ้าตามกูสวนนะกูสวนนะไปทั้งผัวทั้งเมียเลย เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะผมเก็บมาสองคืนแล้วอ่ะ ไอ้หมดไอ้หมด
ป้อมในของเราถูกโจม
เอ๊ะสวย
An enemy has been defeated. Double kill.
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
อืม
ใจเย็นๆเราชนะได้
มัน เราต้องเล่นแบบนี้นะครับผมมันไฟไม่ค่อยได้มันต้องรอหลังๆหน่อยอ่ะเก็บตัวหลังนะครับผม จะไปบวก จุจ๊ะจ๊ะเลยไม่ได้นะครับผม
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
Your team has destroyed a tower.
จบไม่น่าได้นะ ได้ก็ถอยมานะ
Has destroyed a tower.
ถอยเจ๋งแจ๋ว
禰豆子、揺れるだろうが辛抱してくれ。今からお前を切る。
รู้มาก ไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันต้องเล่นแบบนี้นะครับผมช็อตชัวร์
Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
โอ้มีก่อเกิดด้วย อ๋อแล้วเราเรียกกูตายด้วยนะเรียบร้อย จบไม่ได้อีก
全集中、水の呼吸。
กลางอย่างมากสามตัวนะ
俺は今まで
ถอย
俺はできるやつだ。
เราพยายามปิดหลังนะผม
落ち着いて動きを見ろ。
พยายามเล่นพยายามปิดหลังนะ
一緒に戦おう。一緒に考えよう。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
เพื่อนไฟนะเดินหลังๆลึกๆไว้นะครับผมเราปิดหลังอ่ะ
どんな形にもなれる。
เล็งแครี่มันก่อนอะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เหลือมูลาดตัวเดียวนะ
Bloodbath.
กำลังไป ระวัง Dark Slayer ให้ที
มูลาดตัดเว็บกลางนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
水の呼吸。
โจมตีป้อมศัตรูเลย
一緒に戦おう。
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a
อ้าวมูลาดไม่กลับบ้านด้วยอ่าไม่ต้องกลับทางนั้นอ่ะ โดนเพื่อนด่าแล้วมึงอ่ะอย่างเงี้ย ไม่ไหนไม่ต้องกลับแล้วทางนั้นอ่ะอยู่กูเนี่ย bye bye เพื่อน จี จี ไม่กลับบ้านด้วยเขาเลือกที่ไม่กลับบ้านนะ TikTok อาซูราเนี่ย ไอเอ็งรับสภาพนะโดนเพื่อนด่าไป นึกว่าจะกลับเนอะตอนแรกอ่ะ <laughs> นะครับผมไม่กลับบ้านด้วย ก็ประมาณนี้นะผมอ่าหยานเจอกับมูราดเนาะ ก็ชนง่ายกว่าฟอร์เรนหน่อยนะผมก็ประมาณนี้สำหรับฝากไลค์แชร์ subscribe พี่น้องเจอกันที่หน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม